สวัสดีครับพบกันใน Channel ฟิสิกส์ครูวิทยานะครับ <laughs> วันนี้ก็มา
รวมญาติรวมญาติ
ในงานเลือกตั้งนะครับ
เลี้ยงงานเลือกตั้ง
ก็ทางด้านนี้ก็ช่องเหน่งเมเดนะครับนะแล้วก็ตอนนี้
อันนี้ช่องนุชาแฟ
นุ
นุชาแฟมิ
มิลี่
ชาน้องสาวครับ
ลี่
อันนี้คุณแม่ผมครับ แล้วก็
ช่องเกษตรพอเพียง
ช่องเกษตร
ช่องฝากช่องนิดนึงครับ อันนี้
ที่
อันนี้เป็น
ลูกสาวครับลูกสาวครับอันนั่งก่อนลูก
เออฟังหน้าเต็มเลย
วันนี้ก็มาเจอกันในครอบครัวนะครับก็
ญาติ มาอะไรมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ครับก็มี คุณ มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับ
คุณพ่ออยู่ฝั่งนี้
คุณพ่ออยู่ทางนี้นะครับ
ไม่บอก
ใช่
ทางอยู่ทางนี้นะครับ ก็วันนี้ก็มาใช้สิทธิ์นะครับ
อ่า
ก็คือก็มีคนถามมาเยอะนะครับ วันนี้ตอบให้เคลียร์เลยนะครับว่า
เยอะมาก
ช่องเหน่งเมเดนี่เป็นน้องชายผมหรือเปล่า <laughs> ส่วนมากประมาณเกินครึ่งบอกว่าเป็นน้องชายนะครับ ผมเป็นพี่ชาย
เพราะว่าหน้าสุขุมหรือเปล่า
นะครับ ก็ให้เทียบกันนะครับว่าใครหน้าแก่กว่ากัน
อ่า
ใกล้หลอกก็
นะครับ
ดี
กัน
<laughs> เพราะฉะนั้นก็บอกตรงนี้ครับว่าผมนี่เป็นน้องนะครับ
น้องมีอยู่แต่เป็นน้อง
น้อง
นะครับ
น้องสาวน้องสาว
สาว ที่คนไม่ค่อยรู้จักเลย
ครับ
อืม
คือพี่เหน่งเมเดนี่เป็นพี่ชายนะครับ ผมเป็นน้องชายคนที่สองส่วนนี้เป็นน้องสาวคนที่สามนะ
น้องสาว
มีกันสามคนค่ะ
ครับ <laughs> มีสามคนพี่น้องนะครับ ครับคลิปนี้ก็คงเคลียร์เลยนะครับ
เคลียร์เลยเคลียร์
ว่าใครเป็นพี่ใครเป็นน้องนะครับ
โอเค
พี่ชายผมนะครับ ก็เป็นพี่เหน่งนะครับ ส่วนผมนี่ชื่อเล่นนงนะครับ
พี่หนุ่มอย่ามือสั่นค่ะอย่าตื่นเต้นขนาดนั้น
คู่หนุ่มโอ้ท่านหล่อ
<laughs> แล้วก็น้องนุชนะครับ เนงนง
โนนุช
นุชนะครับ ด้านหลังนะครับ กับคุณแม่แม่หน่อยนะครับนะแม่หน่อย
ไม่หน่อยค่ะตระกูลนอค่ะ
เด็กน้องนุ่นหน่อย
ตระกูลเนาะ
พ่อก็เนียงค่ะพ่อเนียง
ครับคลิปนี้ก็เคลียร์กันนะครับ ครับ ขอบคุณครับคลิปนี้พบกันแต่เพียงเท่านี้ครับ
อ่า
สวัสดีครับ
บาย